เอาท่านผู้ชมได้ยินเสียง ช่างคมเพิ่นเป็นอีหยังเนาะบาทนี่
300,000
โอ้ ได้ 300,000 โอ้ สวัสดีครับพ่อสร้าง
สวัสดีครับ
โอ้ แตก 3663เนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ดูพอตังเอาไปเลี้ยงคนงานเจ๊ดู
ป้าดพุ่นน่ะพ่อสร้างเพิ่นได้ 300,000เอาสั่งเครื่องดื่มไปเลี้ยงคนงานแล้ว เอาค่ะผู้ชมงวดนี้ตามกันต่อได้เลยแม่นบ่พ่อสร้าง
แล้วเบาเถาว่าต้นปีให้ระวัง
โอ้ ดีใจ
โอ้ยดีใจอะเนาะ
ค่ะ ต้นปีให้ระวังเพิ่นว่า
เออ
เขาอีหลีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สองงวดแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
เอางวดนี้ตามกันต่อ
หนึ่ง
ได้เลยแม่นบ่พ่อ
ฮะ
ได้เลยแม่นบ่
เดี๋ยวรอคำนวณแป๊บ
คำนวณแป๊บว่าซั่นเอาคุณผู้ชม ตามไปเบิ่งน้ำพ่อสร้างเนาะค่ะ
ปล่อยให้เลย
ปล่อยให้เลยพ่อสร้างว่า
ไม่มีกัก
ค่ะ
มีแต่ต้น
เอาบ่าวเฒ่าเพิ่นมาแล้ว
เดี๋ยวครับจ่ายค่านี่
เอาคุณผู้ชม
ครับ 3663ได้ยินแต่เสียงฟ้อนฮึบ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 อยู่
พ่อสร้างว่าจะปล่อยต่องวดเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
ต้นปีนะครับบ่าวเฒ่าก็บอก FC อยู่ว่า ถ้าต้นปีเนี่ยช่างคมเนี่ยจะเข้าจะเดินดีเนาะพี่น้องเนาะครับ 63 36นะครับ เอานะครับ
เอาคุณผู้ชม
ข้อครับ 37
โอ้
37ข้อครับ
เอานี่ท่านผู้ชม 36
โอ้ดีแล้วผม
63เห็นไหมครับ
ครับ
โอ้
ได้ยินแต่เสียงโห่จนจนอยู่
ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงฟ้อนฮึบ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 ท่านเออ
สนั่นเลย จังสิล่ะพ่อสร้างถันเขาเฮ็ดงานบ้านบากยามใดเลขเข้าโลดเห็นบ่เฮ็ดงานบ้านบ่าวเฒ่าเข้าตลอดเนาะค่ะ
หลังนั้น
แม่น
งวดที่แล้วก็ 1661
79ก็เข้า
ของบ้านถืออีก
สามตัวงวดที่แล้ว 979
ค่ะ
เพราะว่า
โอ้
ทายส่งไปด้วย
โอ้บ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าเก่าตันนี่แล้วสั่งนี่นี่นี่
อ้าวดับ ดับเหลือนี่ส่วนตัว
2838บ่มีเลยท่านผู้ชม
ผมเห็นว่าดับดับอ้าวเหลือสองคู่
โอ้
ค่ะ
จะนำเลย
นำเลย
ได้หลายบ่
ได้ 300,000ครับ
โอ้
ป๊าด ค่ะ
โอ้โอ้โอ้
ค่ะป๊าดพ่อสร้างได้ 300,000
ถือว่าโชค
ดีใจน้ำพ่อสร้างนะค่ะ
ว่าต้นปีนี้
ค่ะ
ว่าเขาหรอผมว่า
มือว่านมาหา บอกแต่ผมเน้น27ผมก็นำ27ไปเพิ่มอีกดิ
แก้แค้นแมันบ่พ่อ
เอาเห็นอยู่หน้าคลิปนี่ดับเนาะ
ค่ะ
ดับ27มาสั่นเฮ้อ
อ่า
ลบ
เอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้เลย
ปล่อยต่อได้เลยบ่เนี่ย
ได้ครับ
เอาสังคมไม่รอช้านะครับพอสั่งดู
ครับ
เอาเบิ่งน้ำกันค่ะท่านผู้ชม พอสร้างมันจะปล่อยต่อเลย
อืม ไอ้ตองวดไอ้ก้อนไผ่บรีรอ
ครับผม
เซียนของแท้นะครับออกแล้วสามารถลงให้ได้เลย
ไม่มีกัก
ดีใจน้ำสังคมเด้อนะครับเนาะต้นปีพี่น้อง
เอานั่งก่อนพ่อนั่งก่อน เอาของกันอยู่บาทนี่ปักโจกเด้อเบาเท่า
เอาไปคำนวณก่อนนะครับผม
เอาคำนวณเห็นเลย ตำราเอาถุงกล้วยออกก่อน นะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ตำราเพิ่น
คำนวณ
เอา
พิษแก้ไม่ก็ได้ตัวป้า เนาะ
ค่ะ
บ่าวเท่าไปฆ่าตะวาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเป็นเลขดับ
โอ้ย
ไปน้ำปูปู ว่าเลขดับก็เลยบ่อยากเอา
ดับบ่อยู่เลย
แต่หมอลำมื้อนั้นเขา
ความฝันแม่หมูกะ
ว่าศูนย์
950กะว่า90 มันดับ
หมอลำบ่ครับ
มื้อนั้นหมอลำอันยอดเงินเขาไล่ทั้งตายนะ
เอาสร้างไปทั้งคุณนะครับจังแสง
เขาว่า09 บ่มักบ่ซื้อเลย
โอ้ ค่ะ
คำนวณให้เลย
กะบ่กล้าซื้อหลายเนาะ
น่าเสียดายเอาสร้างเป็นเบิ่งตัวเลขนี่บ่
ตัวประกบ
ให้ท่านผู้ชมสูตรนะครับเอาศูนย์เก้าตั้ง <laughs> ได้หนึ่งสองสามสี่โอ้
เอา
ครับ
เสร็จแล้ว
เซียนไปเซียนมาอยู่บัดน่ะ เซียนหาหม่องนั่ง
อ่า
โต๊ะมีนั่งก็บ่นั่งนี่บัดนี่
ว่า
เอาของแท้ พ่อหลอมานบ่พ่อหลอ
ครับบ่ได้ซื้อเลขหลายงวดแล้ว
โอ้
ว่าเล่นไทย
15 14
มาเล่นไทยมาเลยงวดมา
วิ่ง
หนึ่ง
หนึ่งกับสอง
ครับ
นะครับผม
2 5 2 4
หนึ่ง ตัวประกอบเลขติด6 5 4
4 5 6
ครับ ตัวประกบนะครับผม
เหลือสองยังไง
หนึ่งห้าหนึ่งสี่
สิเหลือ26ตัว
สองห้าสองสี่
26กับ16บ่
จ้ะ
เอา
บวกกัน
สิไปจังสี่ตัว
งั้นตัว
<laughs>
16ว่ะ
16 กุมภา
ทับหนึ่ง
สิบสี่ไปเลย14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
ทับหนึ่ง
สองตัว ที่
โอ้เดือนสองที่
เดือนสองดิ จ้ะ
16/2ครับสั่ง
สอง
อย่าหนึ่งดูไหล <laughs> มันจะบ่ฮอดปีใหม่ไว้
เมียเขาตา
ถือกหลายจนหลงเดียนเลยพอสร้างก็ได้
บ่แล้ว
มาเมื่อวานนี่
ค่ะ
สั่งเพิ่นก็ว่าอยู่ FC เพิ่นก็ว่าอยู่
แต่ว่า พอสร้างเพิ่นก็มั่นใจเด้เพิ่นว่าเลขเพิ่นต้องเข้าเพิ่นว่าน่ะ
บ่แล้วผมฝันดีตลอดนะ
อืม เพิ่นฝันว่าได้อั่นแก่เข้าบ้านเนาะ
ได้แก้เขา
ค่ะโอ้แม่นอีหลี
FC ก็ว่าอยู่ว่า
ค่ะ
ไอ้เลขสร้างอะเขาเป็นบ่ได้สร้าง
เขา
FC เพิ่นว่าเขาแล้วละเลขพ่อสร้าง
อืม ค่ะ
เมียเขาตา
โอ้ท่านผู้ชมนะครับ6คู่นี่ติด
โอ้เน้นให้ต้องวดเลย
ครับ
14 กุมภา
โอ้ 14 กุมภา
หาลอตเตอรี่จองลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชม
ครับเน้นรักหนึ่ง
เน้นหลักหนึ่ง
ค่ะ
ชุดสี่ตัวก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับ 15 14 25 24ถ้าเน้นขึ้นเน้นสี่คู่นี่
ครับ ครับ
เน้นเน้นขึ้นเน้น15กับ 14โอ้ท่านผู้ชม
ครับผม อันนี้เราที่หายาก
นะครับเนาะ 14บ่
ครับผม
มันตรงกับวาเลนไทน์ที่สั่ง
ค่ะ
ครับพอดีมันก็ คำนวณแล้วมันตรงพอดี
โอ้ถ้าฝันว่าได้แก้เขาได้เขานี่ได้มันเขาอีหลีเนาะ
ครับเมื่อเช้าผมก็ยังเว้าสู่ฟัง
เอานี่เทียบนี่อ่ะเทียบอันเก่าอ่ะเขียน
เมื่อคืนก็ฝันอีก
อืม
อันเก่าไว้นะครับเขียนเก่าไว้นะครับฟัง
เขาอีหลีเนาะ
นี่เก่าเอาสร้างหันมาพี่ครับให้ FC หันหน้ามานำในสร้างนี่
อืม
<laughs> เป็นไดพี่น้อง
มื้อนี้
นะครับเนาะ
พอสร้างก็ยิ้มเต็มปากเลยเนาะค่ะคุณผู้ชม
อ่า อืม
โอ้ย
<laughs> ดีใจแก้แค้น
อืม อ่า
เด้อ
เขามาสองงวดติดแล้ว
อ่า
ครับ
เอาแล้วก็จะเข้าอีกแม่นบ่พ่อ
ต้นปี
ครับงวดที่แล้วบ่ได้
ว่า
ค่ะ
หลายคืองวดนี้
โอ้งวดนี้ได้ 300,000
งวดที่แล้วขนาดงวดที่แล้วนี่ ทั้งสามตัวที่เลขฝันเพิ่น 979 นะครับ
ครับ บ่แล้วมันตรงเลขดังเลยดิ
โอ้
979 279เนาะสร้างเนาะ แล้วก็61661 งวดนี้ก็63
ครับผม ครับ
36ธรรมชมนี่โอ้เนาะครับผม
ผมหนักบุญอีกต่างหากเลย
โอ
โห้
นะครับ
มีหน้าแล้วได้หลายเนาะพ่อ
โอ้ยมาเมื่อนั้นให้ผมจะเน้น72คักผมก็ จัดคักสร้าง
อ่า
พอสร้างเพิ่นก็คัดเต็มที่
90ผันนังซี่
อ่า
บ่มักหลายเพราะว่า
ฮะ
ติดเพิ่นว่าดับก็เนาะกระดับเพิ่นกระดับอยู่2ปี3ปีหัวตะมาหลุด
แม่นเพิ่งหลุดไหมพ่อ
จักแล้ว
เออ เพิ่งหลุด
ผม บ่ค่อยเบิ่งผมเบิ่งแต่เห็นแต่อยู่หน้าคลิป
เห็นขึ้นว่า72ดับกับมัน
ค่ะ
27กับ37บ่
ปูสายตัดตัวเพิ่นว่า27ดับ ดังก็สร้างปูดับเพิ่นว่า
เออ
จักแล้วเห็น
<laughs> ค่ะ
ขึ้นของเบาเฒ่าก็ห้วย
อ่าอ่าแมนไปหาเพิ่นเพิ่นว่าตัด
แม่นปูดับเลย บ่าวเฒ่าจนเวอเนาะ
เออ
ค่ะ
เออแมนครับเพิ่นบอกว่านั่นละผู้
เออ 27ดับ
เพิ่นบอกว่า27ดับเพิ่นว่าให้มานี่เอา26 36 เออ
เออ
ค่ะ
เพิ่นเน้นให้เลย
ผมก็ว่า
ท่านผู้ชม
ค่ะของปูสายตัดกับเขาทั้งบนทั้งล่างเด้
โอ้
ครับ
ค่ะ
เอาแม่หมูฝัน ว่าเขาถูกแล้วถูกแล้ววันที่1 285 950 ถ้าตัดก็ได้อยู่ที่90
อ่า
ค่ะ
ผมเพิ่นเลยว่า
มันติดเลข
ว้าย
มัน
ดับ
ดับก็เลยตัดหน่อยๆ
ผมก็คิดว่าเบาเฒ่าแล้วสิถึง09เนาะเจ้า
เนาะ
แม่นหนูก็คิดคือกัน
เจ้าตำรับ
เป็นเลขมักผมเลยนะครับเลข
ครับผม
09เลข950นี่เป็นเลขที่ผมบ่ทิม
ครับ
เออสร้าง
เออ ได้ยินเสียงโฮ้แต่ได้กระดก09แต่เสียงเบาเฒ่าโฮ้
ค่ะ
เออ
เอานะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
โอ้สังคมนะครับผม
ผมก็สิจองคือกันล่ะลอตเตอรี่
เอาผู้ใดได้โชคน้ำสร้างเพิ่นได้บอกพี่น้องสองงวดต้นปีแล้วนะครับถาเพิ่นมัดเพิ่น แม่น
ค่ะ
เห็นบ่ครับ
จะเฝ้านี้จากวันบากไงเด้อพอสร้างเด้อ
บ่ได้หนีไงดอกอยู่แนวแต่ปุ๊บก็จะได้มาต่อ
ค่ะ ต่อเถิบ
ต่อเถิบเบาเถา
โอ้
ต่อเถิบน้อยๆออกอีกอยู่พี่น้องสร้างอันนี้คือว่าเบาเถาแล้วแต่สร้างเพิ่นพร้อมบ่ได้เล่นเพิ่นเพราะว่าเพิ่นรับงานเพิ่นพร้อมนะก็จะให้เพิ่นเฮ็ดให้
ค่ะ โอ้ค่ะเอาท่านผู้ชม
ต่อ ต่อเถิบเฮียน
จังรอรับชมไปเรื่อย
เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเฮียนบ่อย่างดอกหมาน
หมาน
โชค
แม่นค่ะ ถูกทุกงวดเนาะค่ะ
กับสร้างเพิ่นมาถูก เอานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
เอาแคปหน้า
ให้ต่องวดเลย
ครับผม
ดีใจกับผู้ถูกรางวัลนะสร้างเนาะ
ครับ
ผู้ใดได้น้ำสร้าง พี่น้อง
ปล่อยให้เลยไม่รอ
สร้างกันไปเก่านี้นะ
อืม
อันนี้ของเก่า
ครับ
อันนี้ของเก่าท่านผู้ชม เห็นบ่มาเนี่ยโอ้ยเนาะถ้าเสียผมเสียปูเอ๋เพิ่นว่าปูสายตัดเพิ่นก็ว่า2772ดับเด้อผู้ใดเด่นก็สร้างก็ว่าเพิ่นดับมาสั่นตัดเลยขีดออกเลย
ตัดให้ ตัดก้อนหมูเลยนี่ว่าซั่นปูดับซั่นบ้าวเฒ่าเวอเลยอู้ผมคือมักแท้ว่าซั่นบ้าวเฒ่าเพิ่นว่า
แห้งแท้ส
ค่ะ
27
ว่าเห็นขึ้นอยู่หน้าจอว่า27ดับด้วย
เอานะครับช่างคมเหตุตองวดครับ
ครับ
16 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ วิ่ง 1 กับ 2 นะครับ เลขติดเลขประกอบก็คือ 654 นะครับ 1514 2524 1626ท่านผู้ชมครับ เด่นที่ 15 กับ 14 หาไปเลยสร้างกันว่า
ครับ
นะครับหาไปเลยนะครับท่านผู้ชม เอานะครับผม ครับผมครับขอบคุณ
เอาขอบคุณค่ะพ่อสร้าง
นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ดีใจกับสร้างเพิ่นครับยังจะมาย้ำมาสร้างเพิ่นฝันดีบ่หรือจังไดได้ยินแต่เสียงสร้างเพิ่นเฮ้อเฮ้อเฮ้อที่แรกว่าเขาไปเฮ่อยู่90ว่าแต่คิดว่ากับของถูกดิถูกหลายดิ
เอา
ผมก็ได้ยินเสียงเฮ้จังไดก็ต้อง9009ว่าต้นตำรับเด้
ค่ะ
ครับครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนนะคะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ